นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ
เดี๋ยวมีปลูกต้นไม้ก่อนนะครับ หลังจากพิธีถวายพระพรลงนามเรียบร้อยแล้วนะครับ
พี่เลิศกับแม่นิ
ปลูกต้นไม้ข้างลานแสดงนี่นะครับ แล้วก็จับฉลากช้างเข้าร่วมโครงการนะครับ
ช้างที่ตาย ช้างเผือก
มาเลยครับ มาเลยครับ พนักงานรับจ้างครับ
ควานช้างนะครับ ควานช้างที่ใส่ชุดสีฟ้าที่มาแล้วเข้ามาร่วมนะครับ เข้ามายืนร่วมในพิธีนะครับ
ต้องเสียสละให้ตัวใหญ่ๆ เข้าข้างหน้า
พร้อมนะครับ
เราเป็นผู้อยู่
จะเริ่มพิธีแล้วนะครับ เชิญครับ
ไปดูนี้ก็สวยดี
เรียนประธานในพิธี นาย ผู้จัดการโครงการสวนสยาม กระผมนายรักศักดิ์ ศรีดี หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ พร้อมด้วยพนักงานลูกจ้าง ควานช้าง เจ้าของช้าง และผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธี ณ สถานที่แห่งนี้ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปี เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อโครงการ เพื่อช่วยเหลือช้างและโครงการพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี
เขียนตะปาด
โดยในโครงการมีช้างเข้าร่วมโครงการจำนวน 200 เชือก มีอาหารช้าง
อย่าตีกัน อย่าตีกัน
โครงการพัฒนาการได้ดำเนินจัดกิจกรรมเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 92 พรรษา ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง พิธีลงนามถวายพระพร และกล่าวคำถวายราชสดุดีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกัน ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสล้นพ้น ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันที่ 12 สิงหาคม 2567 ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายมา และทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา แก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมา ในโอกาสเป็นมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา 12 สิงหา 2567 นี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานราชานุญาต ประกาศสมานฉันท์ พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งพระคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมี
กินน้ำไหมอ่ะ
แห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ ได้โปรดดลบันดาล อภิบาลและประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ สถิตเป็นมิ่งขวัญ
แม่ใหญ่โบลาวก็มานำเขาได้ก็ได้ ผู้อยู่หลังอเลิศลักษณ์พุ้น พี่กับน้องยืนด้วยกันนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ได้นำช้างเข้ามาร่วมถวายพระพรในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จต่อไปนะครับ พ่อแม่พี่น้องควาญช้างที่แต่งเสื้อสีฟ้ามาเดี๋ยว
นี่นะคะ เราเดินทางกลับแล้ว ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ นะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อๆ แม่ๆ ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ